ที่ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยานะครับ ก็ ในเรื่องนี้รับบทเป็นครูนนท์นะครับ ก็เป็นครูสอนพิเศษ ที่มาชอบพอกับตัวน้องแพรว เป็น character ที่ ที่นิ่มๆ ไม่ได้ร้ายเหมือนเหมือนอย่างที่ผมเล่นมาตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็ก็เป็นการแบบฉีก character เหมือนกันนิดๆ คือผมเองอ่ะโดยส่วนตัวแล้วเคยเป็นครูมาก่อนตอนสมัยผมเรียนมหาลัย มันพอเรามารับบทเป็นครูอีกรอบนึงเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออ มันก็ทำให้เราแบบได้ ได้ได้ความรู้สึกเก่าๆตอนที่เราสอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ Because the exam tomorrow will be based on this exercise. Understood?
Yeah.
Very good. นะครับ แล้วก็ในตอนแรกเนี่ยก็ดูเป็นคนดี <laughs> เป็นคนดี จริงๆก็เป็นคนดีแหละ มันเป็นอาจารย์สอนพิเศษคนหนึ่งที่เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็คอย คอยดูแลแพรวมาตลอดอะไรเงี้ยครับ
Action!
นี่มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ทำไมถึงต้อง
โทษครับ
คลิปโลนะครับ
ยุ่งอะไรของมึงวะ มาดิ มาดิ ทำอะไรวะฮะ มึงยุ่งอะไรด้วยวะ มาดิ ไอ้กุ้ยที่เก่งกับผู้หญิงอย่างมึงเนี่ยต้องเจอกู ถ้ามึงอยากเจ็บตัวอีกก็เข้ามา มาดิ เฮ้ย ไปแล้วนะ
แพรว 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 ไม่เป็นไรแล้วนะ นี่ครูเอง ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฮะ
นี่มันไม่ใช่เรื่องของมึง มึงอย่ามาแส
จะไปไหนได้ยังไงวะ มึงอะไรไปแล้ว มึงอยากมาแจ้งความ
มึงจะเอาใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหม
มาดิวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงยุ่งทำไมวะ
จริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราควรต้องปรับทัศนคติกันใหม่ว่าสังคมไทยส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็จะไปโจมตีผู้เสียหายว่าเออไปอ่อยเขาก่อนหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นความคิดที่ผมว่ามันต้องเปลี่ยนได้แล้วอ่ะโลกมันมันมันเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้วก็สิทธิเสรีภาพทางเพศมันมีเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้มันควรจะต้องหยุดอยากให้เรามาช่วยกันรณรงค์แล้วก็ช่วยกันให้กำลังใจคนที่เขาถูกคุกคามทางเพศนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ฝังใจแล้วผมว่ามันเป็นบาดแผลที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเขา อาจจะรู้สึกแบบไม่ดีไปตลอดชีวิตหรืออาจจะกลัวความรักไปเลยก็ได้ซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้นครับ ก็ฝากซีรีส์เสน่หาเล่ห์ลวงด้วยนะครับผมก็เป็นซีรีส์สั้นๆที่ผมว่าน่าจะมาให้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจกับคนเกี่ยวกับเรื่อง sexual harassment ใหม่นะแล้วก็ อยากให้ผู้ชายไทยให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะครับ <laughs> คือมันมันเป็นเรื่องง่ายๆที่เราทำได้นะฝากด้วยนะครับ